โอ้ก็
ปกติก็เคยเคยเคยให้มันกินในมืออยู่
อืม
แต่ไม่ค่อยได้ฝึกมันเหมือนแต่ก่อนก็จะประมาณ
ได้อยู่ได้อยู่ ยังไงฮะ
อ่าลักษณะเด่นของมันคือมันจะมีหงอนที่หัว
ครับ
แล้วก็ อือละหางค่อนข้างบานมากค่ะ
อืม
คล้ายๆนกยูง แล้วก็ตัวค่อนข้างหนา แล้วก็จะมีขนเท้ายาวอะค่ะ
อืม อืมไอ้หางนี่มันจะบานตลอดเวลาเลยใช่ไหมฮะ
ตลอดเวลาค่ะจะบานตลอดเวลาเลย
อืม แล้วนิสัยนี่มันชอบบินหรือมันชอบเดินมากกว่ากันฮะ
ก็ ชอบเดินมากกว่าแล้วก็ อยู่เหมือนไก่แจ้ค่ะเลี้ยงง่ายเหมือนไก่แจ้ลักษณะก็คือไม่ค่อยชอบบินสูง
อืม อืม
แต่ก็บินได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ไม่ค่อยชอบบินสูง
อืมแล้วสีที่นิยมนี่เขานิยมสีอะไรมากฮะ
อืม ก็หลายสีค่ะส่วนมากก็ถ้าคนไทยก็จะชอบสีขาว
อ๋อสีขาว
หลักๆที่ที่ส่วนมากคนถามเยอะก็เป็นสีขาว
อืม
ใช่ค่ะ
เรื่องเดียวเข้ามาขายเนี่ย
เอ่อยังไม่ใช่ค่ะ
เป็นเจ้าแรก
อ่าอาจจะเป็นรุ่นแรกๆแต่ก็มีเจ้าอื่นเลี้ยงก่อนนี้ก่อนหน้านี้แล้วแต่ก็อาจจะเป็นแรกๆเหมือนกัน <laughs> ค่ะ
ๆอ๋อ มีเหมือนกัน อ๋อแรกๆเหมือนกันแต่ว่าปราจีนนี้ไม่มี
ในปราจีนยังไม่มี
มีเจ้าเดียว
แต่ก็จะมีลูกค้าที่จากปราจีนซื้อไปก็มีแล้วตอนนี้
อ๋อก็อาจไปขยายพันธุ์
ใช่
แล้วของเรานี่ส่งที่ไหนบ้างครับตอนนี้ฮะ
อืมส่งทั่วประเทศค่ะมีรถรับส่ง
อืม
วิ่งทั่วประเทศเหมือนกัน
ราคาตัวเท่าไหร่ฮะ
เริ่มต้นลูกนกที่หนึ่งพันบาทขึ้นไป
อืมแล้วได้ข่าวว่าที่ส่งต่างประเทศนี่ราคาตัวอะไรฮะ
ก็ราคาเท่าคนไทยเหมือนกัน <laughs> ใช่แต่จริงๆถ้าถ้าเพิ่มต่างประเทศก็น่าจะสูงกว่านี้ได้แต่แต่เราก็เออขายราคาคนไทยเหมือนกัน
เท่าเหมือนกันเหรอแล้วล่ะ อ๋อกลางแต่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม คือที่หงอนมีหัวมีหงอนที่หัว
มีหงอนใช่ค่ะ สีเขาก็ค่อนข้างสวย
อ่า
ตัวก็โตด้วยขนาดพอๆกับไก่แจ้
อืม
บางตัวก็น่าจะเกือบครึ่งโลก็มีค่ะ แต่มันจะมีเท้า
อ๋อ
จริงๆแล้วมันก็จะยาวกว่านี้แต่คือนี่มันหักไปแล้วบางทีนกเขาโตแล้วเขาก็จะหักโดยธรรมชาติจริงๆแล้วเขาจะยาวมาประมาณนี้เลย
อืม
จะบานแทนตลอดเวลาเลย
อืม
โดยธรรมชาติแล้วเขาก็จะกาง ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ๋อยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ค่ะ
ที่ตอนหลับตอนตื่นเขาก็กางอยู่
กางตลอด นอกจากบางตัวที่ลักษณะไม่ดีก็อาจจะหุบลงมา
อืม
แต่เราพัฒนาให้มันกางมากๆมันก็จะเด่นขึ้นมาเรื่องหาง
อ๋อ อืม อืม ถ้าคนที่เลี้ยงพิราบอินเดียเนี่ยมีข้อควรระวังอะไรบ้างฮะ
เอ่อระวังช่วงหน้าฝนแล้วกันค่ะ หน้าฝนแล้วก็ช่วง
อืม
ช่วงหน้าฝนตกหนักๆแล้วก็ระวังพวกงู
อืม
แมวสุนัข หลักๆคืองูก็ค่อนข้างระวังหน่อยเพราะว่า กลางคืนเราไม่เห็นเลยส่วนใหญ่จะมีลูกค้าจะเจอไปก็คือจะถูกงูกิน <laughs> หมาแมวไม่เท่าไหร่
จมูกกัด อ๋องั้น งั้นให้
อ่าเลี้ยงด้วยกรงไก่แจ้ก็ได้ค่ะ หรือมีก็ถ้ากรงกว้างหน่อยสัก สองคูณสองเมตรก็อยู่ได้แล้วต่อคู่
อืม
แต่ถ้าเลี้ยงอิสระก็เลี้ยงปล่อยได้
อืม คุ้มทุนยังไงบ้างฮะถ้าจะเลี้ยงเนี่ย
เอ่อถ้าหมายถึงว่าต้นทุน
ต้นทุนกับที่อนาคตที่เราได้ทุนคืน
ก็ก็ ก็ดีนะคะ ถือว่าราคาดีได้ทุนคืนเยอะ <laughs> ถือว่าเลี้ยงง่ายราคาดี
อืม
ตอบโจทย์คนที่ชอบนกสวยงาม
อืมมันมีเดียวนี่มันมีไหมฮะ
ส่วนมากเชื้อโรคนอกจากช่วงหน้าฝนแล้วที่ที่นกจะอาจจะมีเชื้อโรคแต่ส่วนใหญ่ยังไม่เคยเจอว่าคนติดเชื้อโรคจากนกพิราบยังยังไม่มีนะ
ยังไม่มี
แล้วนกพวกนี้ค่อนข้างสะอาดกว่าไก่เยอะ คือเขาชอบอยู่ที่แห้งแล้วก็ชอบอาบน้ำตากแดด
อ๋อ อืม
เวลาขนเขาเปื้อนมานิดนึงอะไรเงี้ยเขาจะเล่นน้ำทุกวันเลย แล้วก็จะตากแดดค่อนข้างเป็นนกรักสะอาดนิดนึง
อืม อืม
จับง่ายเลี้ยงง่าย
ครับง่าย
วนไปจะเข้าทาง
ตอนเช้ามันก็น่าก็จะออกดีกว่าไหม
ใช่ตอนเช้าจะออกมากกว่า แต่เย็นๆก็ชอบออก
ตัวขาว
เพราะมัน ตัดแค่เป็นช่วงปีก